วันนี้จะพาทุกคนมากินของดีเมืองนัมวอน เป็นร้านขนมเล็กๆตั้งอยู่ข้างห้างลอตเต้ ไปกับนัมวอนมาก็ตั้งหลายครั้ง เคยอยู่ที่นัมวอนแต่ไม่เคยรู้เลยว่ามีร้านกาแฟเล็กๆน่ารักแบบนี้ตั้งอยู่ที่นี่ด้วย สิงตาน้อยไปเห็นรีวิวในอินเทอร์เน็ต เป็นไปได้บ่ที่ข่อยสิพลาด ข่อยก็เลยมาลองซิมเบิ่ง มาฮอดร้านเรียบร้อยก็เลยสั่งขนมทอดไป 10,000 วอน ประมาณ 200 กว่าบาทนี่ละจ้า บรรยากาศในร้านก็มินิมอลดี เป็นตานั่งถ่ายรูปดีๆ แต่ละมุมแต่ละมุมเพิ่นก็จัดไว้อย่างดี เป็นตาฮักตะเอาะแตะแอะ เฮ็ดดีจ้า ร้านก็ร้านน้อยๆเด้ บ่แม่นร้านใหญ่ จั่งใดจั่งพากันคิดได้ว่าต้องจัดร้านแบบนี้ มีตุ๊กตาน้อยๆ ตะเอาะแตะแอะตั้งไว้แบบนี้ โชคดีหน่อยตอนที่เรามาไม่มีคนอยู่ในร้านเลย ก็เลยได้โอกาสเลยรีวิวร้านให้เพิ่น ร้านเพิ่นมีฮอดชั้น 2 เด้อพุ้นน่ะ เหลียวขึ้นไปทางเทิง หมีก็มีแต่โตใหญ่ๆ ห้อยโอดโปดเอดเปดอยู่ เป็นตาถ่ายรูปดีคือหยังนี่
ทุกคนค่ะ เราจะมารีวิวขนมที่เราไปซื้อนะคะ เอ้า มือใครวะน้อยๆ นี่ <laughs> มือคนน้อย มันสิเป็นขนมทอดใหม่ๆไหมจ้ะ คอยดู อันนี้ห้อยกินทอดกัน มันจะนุ่มๆ รส อันนี้เป็นรสออริจินอล มันสิมีรสชีสป่ะ
ไม่
너무 맛있어. 이거 어때? แซ่บมาก เขาไม่ได้ทำวางขายนะ ใครไปซื้อเขาถึงทอดให้ใหม่ๆเลย
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กินขนมทอดแบบนี้ เคยกินหลายครั้งมากที่อินชอน แต่ไม่ได้อร่อยแบบนี้ ที่นี่อร่อยมาก
คุณเด้ สไตล์เกาหลีกินกับอเมริกาโน่เย็น กินหลายบ่ได้ ย่ากำลังเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็สิเครียด คันเฮาบ่กินนำเครียด อเมริกาโน่เย็นสไตล์เกาหลี บ่อ้วนสิไปไส สแต็กได้ขนมปัง มึงห้ามกิน มึงห้ามกินกาแฟเบิดเด้อ มึงกินก๋วยเตี๋ยวกูก่อนย่าว่ะ เอ้า 우리 어디 맛있어? 여보, 맛있어? 그래.
맛있어. 응? 엄마, 맛있다.
บอกแล้วเอาให้ชิม บอกว่าบ่กิน บ่กิน บ่กิน ฉันสิกินข้าวก่อน เอาให้ฉันคำเดียวชิมเบิ่ง ก้อนหนึ่งเหมือนไง ข้าวบ่ขึ้นกู ว่าสินั่งกินอยู่ร้านชิวๆ ว่าซั่น ย่าก็โทรนำมากินข้าว
맛있어?
เป็นตาแซ่บ
ว่าด้วยเรื่องแม่ย่าเกาหลี บ่ว่าเจ้าสิอิ่มปานใด เจ้าก็ต้องมากินข้าวกับเราให้ครบสามมื้อ เช้า เที่ยง แลง มื้อนี้เช่นกัน ก่อนกลับอินชอน ตบท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยว อันยอง